ThaiPFA ศูนย์อบรมต้นแบบหลักสูตรการวางแผนการเงิน CFP แห่งแรกของประเทศไทย มุ่งมั่นมอบประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหนือระดับผ่านหลักสูตรการวางแผนการเงิน CFP ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากล โดยทีมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่คัดสรรมาอย่างดีครับ ทำไมต้องใช้วิทยากรหลายท่าน เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับมุมมองที่หลากหลาย และความรู้รวมถึงประสบการณ์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านครับ วิทยากรที่ร่วมบรรยายทั้งหมดในปัจจุบัน จะมั่นใจในคุณภาพของวิทยากรได้อย่างไร เพราะทุกท่านล้วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรนี้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีประสบการณ์ยาวนานในอุตสาหกรรมการเงิน ซึ่งล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จเป็นผู้บริหารในระดับสูงของสถาบันการเงินในประเทศไทยครับ วิทยากรแต่ละท่านมีความโดดเด่นอย่างไร นอกจากความเชี่ยวชาญแล้วประสบการณ์ที่สะสมมาของวิทยากรแต่ละท่านนั้นมีคุณค่ามหาศาลครับ ซึ่งไม่อาจประเมินเป็นตัวเงินได้ครับ เหตุใดวิทยากรชั้นนำจึงมารวมตัวกันที่นี่ นั่นเพราะทุกท่านมีอุดมการณ์ร่วมกันที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยให้มีความมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนครับ ทุกความใส่ใจในรายละเอียดของการคัดสรรวิทยากรและการจัดฝึกอบรมล้วนเพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีที่สุด และมีคุณค่าเหนือกว่าที่อื่นครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของเราในฐานะศูนย์อบรมต้นแบบที่พร้อมจะพัฒนาหลักสูตรเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของผู้เข้าอบรมเสมอมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตที่ดีกว่ากับเรา ที่ศูนย์ฝึกอบรม ThaiPFA เราพร้อมจะสนับสนุนให้ทุกท่านไปถึงเป้าหมายทางการเงิน และความฝันที่วาดไว้ครับ